วิธีทำก๋านโว้ โว้นี่เป๋นฮ้องโว๊หมาหอน ใจ๊สำหรับไล่สัตว์ในป่าสมัยก่อน เวลาหมาจ๊อกวอมากิ๋นข้าวกิ๋นน้ำ เสียงนี้มันจะดังกว่า มันจะมีหมาจ๊อกวอมันจะเป๋นฝูง เสียงมันจะแหลม ทีนี้มันได้ยินเสียงนี่มันจะเหมือนหมาโตนหมาใหญ่ จะมีหำชนิดนึ่งตี้มันมากำสองตั๋วสองตั๋ว แล้วพอเสียงนี้ดังปุ๊บ มันจะเหมือนเสียงหมาโตน หมาไอ้จ๊อกวอมันก็จะหนี เปิ้นมาย่ำข้าวในสวน วิธีทำก็มีไม้ไผ่บอก ความยาวประมาณสัก 2 คืบ แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายลง ตึงหัวตึงท้ายก็ลงกั๋นนะ นี่แล้วก็ทาขี้ฝอยไว้ ขี้ฝอยไม้แห้งเนี่ย ไม้ไผ่เหมือนกั๋น ขี้ฝอยไม้แห้งนี่ไว้สำหรับจุด เวลาใส่ขี้ฝอย ก็ต้องพอเหมาะ หมอกเหมาะเนาะ หมอกหื้ออากาศหลอดได้เนี่ย ไปแน่นแก่ ยัดเข้าไปด้านนี้ ด้านใดด้านนึ่ง ก็อีกกระป๋อ นี่ก็ทำก๋านจุด จุดขี้ฝอยนักล้ำก็บ่ดี น้อยล้ำไปก็บ่ดี มันจะหลุดลง นะ หย่อนเข้าไปตางปากนี่นะ ต้องจ่อก่อน หื้อแน่ใจ๋ว่ามันติดก่อ ถ้าติดปั๊บ ก็ปล่อยดึงไว้ ดึงไว้ ดึงไว้สักพัก เสียงค่อยๆ ดังขึ้น เริ่มดังขึ้นแล้ว ต้องคอยยกขึ้นหน่อย เพื่ออากาศจะได้เข้าเลย เดี๋ยวนะ ฮ้อนแล้วล่ะนะ เดี๋ยวก่อนนะ